เกิดได้ก็ดับได้จับตาประชาธิปไตยที่ไร้ราวกันตก เมื่อผู้คนเริ่มมองคนที่เห็นต่างเป็นศัตรูมุ่งสู่อนาธิปไตย หากพูดถึงสังคมที่เป็นประชาธิปไตยหลายๆคนอาจยกให้สหรัฐอเมริกาเป็นต้นแบบนะคะ เนื่องจากเป็นประเทศที่แสดงออกถึงหลักประชาธิปไตย ผ่านการเลือกตั้ง องค์กร สถาบัน และนโยบายต่างๆ รวมถึงเมื่อมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็จะเป็นที่สนใจของชาวโลก เพราะผลการเลือกตั้งนั้นมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและการเมืองโลก แต่ดูเหมือนว่าการเลือกตั้งสหรัฐครั้งล่าสุดจะทำให้ชาวโลกแปลกใจไม่น้อย เมื่อผลการเลือกตั้งตัดสินว่าโจไบเดนเป็นผู้นำประเทศคนใหม่ ก็เกิดการชุมนุมประท้วงอย่างรุนแรง จากคำยุยงปลุกปั่นของอดีตผู้นำอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่ได้อ้างว่าตนนั้นถูกโกงผลการเลือกตั้ง เป็นเหตุให้พ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดเสียงสะท้อนมากขึ้นค่ะว่าโลกแห่งประชาธิปไตยกำลังจะตาย แต่จะตายได้อย่างไร มาลองหาคำตอบกันดูนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรี อดีตรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในหัวข้อประชาธิปไตยตายได้อย่างไร โดยสรุปใจความไว้ว่าหลังจากสหรัฐผ่านเหตุการณ์สงครามกลางเมืองโดยฝ่ายของลินคอล์นเป็นผู้ชนะ สหรัฐได้ยกเลิกการมีทาสและทุกรัฐในสหรัฐต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ถึงกระนั้นก็ยังมีการละเมิดอยู่เนืองๆ แต่ก็ถือว่าการเมืองในประเทศสงบพอสมควร สหรัฐสามารถพัฒนาอุตสาหกรรมจนกลายเป็นประเทศที่มีความเข้มแข็งในทางเศรษฐกิจ รวมถึงได้มีการพัฒนาหลักการต่างๆ เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย เรียกช่วงเวลานี้ว่ายุคแห่งการฟื้นฟูบูรณะประเทศหลังสงครามกลางเมือง ภายใต้หลักการใหม่ที่ผู้คนยึดถือเสมือนราวกันตกนี้ ทำให้ประชาธิปไตยของสหรัฐเจริญ มีความมั่นคง มีเสรีภาพ และมีความเสมอภาคมากขึ้น จนสามารถนำพาประเทศผ่านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ สหรัฐกลายเป็นผู้นำโลกเสรีหลังสงครามโลกครั้งที่สอง และกลายเป็นมหาอำนาจของโลกเพียงผู้เดียว หลังสหภาพโซเวียตสลายตัว แต่เพราะการแข่งขันกันอย่างดุเดือดของสองพรรคใหญ่ในประเทศ อย่างพรรครีพับลิกันและเดโมแครต ได้ทำให้นักการเมืองและกองเชียร์ทั้งสองฝ่าย ค่อยๆละทิ้งหลักการที่เป็นราวกันตก จนนำมาสู่ความเสื่อมของระบอบประชาธิปไตย เป็นเหตุให้ศาสตราจารย์ด้านการเมือง อย่างสตีเฟน เลวิสกี้ และแดเนียล ชิปลัต ได้ทำการวิจัยเรื่องความเสื่อมลงของระบอบประชาธิปไตยทั่วโลก รวมทั้งของสหรัฐด้วย โดยใช้ชื่อว่า How Democracies Die การวิจัยดังกล่าวชี้ว่าหลักการที่เป็นราวกันตกมีอยู่สองข้อด้วยกัน คือข้อหนึ่ง คู่แข่งทางการเมืองเป็นเพียงคู่แข่งมิใช่ศัตรู โดยหลังการเลือกตั้งผ่านไปทุกคนต้องไม่โกรธกัน สามารถอยู่ร่วมกับผู้ที่เห็นต่างได้ ร่วมมือกันพัฒนาประเทศ ไม่ขัดขวาง หรือสร้างความลำบากในการบริหารประเทศ เรียกหลักการนี้ว่า the mutual toleration และข้อที่สอง การควบคุมอารมณ์ในการใช้สิทธิทางการเมือง ไม่มีการกระทำที่เป็นการอาฆาตมาตร้าย เพราะอิจฉาริษยา ไม่กระทำการใดๆที่เกิดจากความโกรธเกลียดคู่แข่งในทางการเมือง เรียกว่าความอดทนอดกลั้นในทางการเมือง หรือ the political forbearance อย่างไรก็ตาม ถึงแม้สหรัฐจะมีหลักการที่เป็นราวกันตกค้ำไว้ แต่การแข่งขันทางการเมืองที่ดุเดือด ก็เริ่มสร้างกิเลสตัณหา ความโลภ โกรธ หลง และผู้คนก็เริ่มหย่อนยานในการยึดถือหลักการนั้น ในปี สองพันสิบหก พรรครีพับลิกันได้เลือกโดนัลด์ทรัมป์ให้เป็นผู้สมัครประธานาธิบดีในนามของพรรคนะคะ ซึ่งการทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ผิดหลักการของพรรค โดยก่อนหน้านี้พรรคได้ระบุว่าผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนของพรรคจะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทางการเมืองและการบริหารประเทศ รวมถึงเป็นที่ยอมรับของประชาชน และเมื่อโดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดี เขาก็สร้างความเสียหายมากมายให้กับประเทศ และทำให้สหรัฐดูตกต่ำในสายตาของชาวโลกไม่น้อย เท่านั้นยังไม่พอทรัมป์ยังได้สุมไฟทางความคิดด้วยว่า คนผิวขาวเท่านั้นที่เป็นเจ้าของประเทศสหรัฐ ส่งผลให้เกิดการทำร้ายร่างกายคนผิวสีที่ไม่ใช่สีขาวเพิ่มมากขึ้น และถึงแม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้การเลือกตั้งในครั้งต่อมา แต่ความคิดเรื่องรังเกียจสีผิวก็ยังคงอยู่และแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการละทิ้งหลักราวกันตกในข้อแรก เพราะผู้คนที่เชียร์และชื่นชอบทรัมป์มองคนผิวสีอื่นที่ไม่ใช่ผิวขาวเป็นศัตรูไปซะแล้ว ดังนั้นเมื่อราวกันตกในข้อแรกถูกพังลงผู้คนแบ่งแยกเป็นสองฝ่าย และไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ความอดทนอดกลั้นในการควบคุมอารมณ์ก็พังตามลงมา กล่าวคือเมื่อไม่มีราวกันตกอันแรก ราวกันตกอันที่สองก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้เลย สังเกตได้จากพฤติกรรมของทรัมป์นะคะ เมื่อเขาพ่ายแพ้การเลือกตั้ง เขาเรียกร้อง ปลุกระดม และยุยงให้คนที่เลือกเขาก่อความวุ่นวาย ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง ทำลายอาคารรัฐสภา ทำร้ายเจ้าหน้าที่และตำรวจ ส่งผลให้ถูกจับกุมติดคุกติดตารางไปหลายคนเลยทีเดียว นอกจากนี้หนังสือเล่มนี้ยังได้ระบุไว้ด้วยอีกว่าเมื่อหลักการราวกันตกทั้งสองข้อได้พังลง ระบอบอนาธิปไตยจะเข้ามาแทนที่ระบอบประชาธิปไตย หากผู้ที่นิยมรังเกียจผิวเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้งก็จะรังแกข่มเหงและริดรอนสิทธิคนผิวสีอื่นๆมากขึ้น หรือถ้าพวกเขาพ่ายแพ้ก็จะสร้างความเดือดร้อนก่อความรุนแรงและขัดขวางการบริหารประเทศเมื่อถึงวันนั้นสหรัฐจะไม่พบเจอความสงบสุขได้อีกต่อไป เว้นเสียแต่ว่าบรรดานักการเมืองและกองเชียร์จะมีสำนึกคิดได้ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังคิดพูดและทำอยู่เป็นภัยต่ออนาคตของประเทศที่แท้จริง และหันกลับมายึดถือหลักการราวกันตกอีกครั้ง โดยปล่อยให้ความผิดพลาดในปี สองพันสิบหก เป็นบทเรียนสอนใจและไม่ทำผิดซ้ำอีก เพียงเท่านี้สหรัฐและประชาธิปไตยก็จะปลอดภัยสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ค่ะ พิจารณาประชาธิปไตยที่ไร้ราวกันตกจากฟากฝั่งตะวันตกแล้วนะคะ ก็ทำให้ย้อนกลับมามองสังคมไทย ที่แตกแยกผ่านสีเสื้อ มุมคิดระหว่างวัย ฝักฝ่ายทางการเมืองมากขึ้นแค่ไหน อนาธิปไตยก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ